ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ติวเข้มผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสิน ก่อนทดสอบสมรรถภาพทางกายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเตรียมพร้อมในการทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ ภายในประเทศประจำฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แพรว ศรีหมากสุขหัวหน้าวิทยากรฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสิน ด้านฟิตเนสเปิดเผยว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าในช่วงนี้อาจจะมีข้อจำกัดบ้างเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่ออกมาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของการเตรียมความพร้อมของผู้ตัดสิน ยังคงมีการติดตามอัปเดตกิจกรรมแบบฝึกที่ส่งให้ทุกคนรักษาสภาพความฟิตเช่นเดียวกับการทบทวนกติกาต่างๆ ซึ่งเราจะมีคลิปจำลองกรณีเหตุการณ์ต่างๆส่งให้ศึกษาอยู่ตลอดเวลาระดับชั้นของผู้ตัดสิน และรูปแบบการทดสอบแบ่งออกดังนี้ผู้ตัดสิน ชายหญิง T หนึ่ง T สอง Sprint Test สี่สิบ เมตร หก วินาที หก เที่ยว Interval Test Time วิ่ง เจ็ดสิบห้า เมตร สิบห้า วินาที เดิน ยี่สิบห้า หมู่ สิบแปด วินาที สี่สิบ เที่ยวผู้ช่วยผู้ตัดสิน ชายหญิง T หนึ่ง T สอง ซี โอ ดี เอ Time สิบ วินาที Sprint Test สามสิบ เมตร สี่จุดเจ็ดศูนย์ วินาที ห้า เที่ยว Interval Test Time วิ่ง เจ็ดสิบห้า เมตร สิบห้า วินาที เดิน ยี่สิบห้า หมู่ ยี่สิบ วินาที สี่สิบ เที่ยวผู้ตัดสินชาย T สาม Sprint Test สี่สิบ เมตร หกจุดหนึ่งศูนย์ วินาที หก เที่ยว Interval Test Time วิ่ง เจ็ดสิบห้า เมตร สิบห้า วินาที เดิน ยี่สิบห้า หมู่ ยี่สิบ วินาที สี่สิบ เที่ยวผู้ตัดสินหญิง T สาม Sprint Test สี่สิบ เมตร หกจุดห้าศูนย์ วินาที หก เที่ยว Interval Test Time วิ่ง เจ็ดสิบห้า เมตร สิบเจ็ด วินาที เดิน ยี่สิบห้า หมู่ ยี่สิบสอง วินาที สี่สิบ เที่ยวสำหรับการทดสอบดังกล่าวจะจัดขึ้นที่สนามภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในวันวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงการทดสอบจากลู่วิ่งเป็นการทดสอบในสนามหญ้าเทียมหรือสนามหญ้าจริงแทน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า